มันมีเฮ็ดอันนั้นแบบ
ว้ายพ่อแม่พี่น้อง แม่ใหญ่สมมาพ้อเห็ด
เจ้านี่มาถ่ายนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ทางนี้
มึง ไป พุ่นเราไล่ไปเมืองทางพุ่นเราเห็นอยู่ในพุ่นมันบ่มีคนมาเห็นมันเสร็จแล้วคนบ่ค่อยย่างมาฮอดเนาะพี่สมเนาะ
เขาเข้าแต่ทางนู้น
เออ
ทางนี้อันนี้
เนี่ยเห็นบ่
นี่อันนี้ นี่อันนี้อย่าเหยียบด้วยนี่
พุ่นน่ะ พีไป สิเฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งสิบ่เหยียบ
เอาอย่าเหยียบมัน อย่าเหยียบเฮ็ดข่อยเด้อ
เอาก็มันสิบ่เห็นนี่ล่ะมันสิเหยียบ
มองน้ำซอยกันเพิ่น
ฮะอันนี้เฮ็ดหยังนี่
อันนี้เฮ็ดเพิงอันนี้นี่อีกเพิ่น
ใส่ดูนี่
นี่แหม่พี่แหม่พี่
โอ้ยพวกแน่
พี่เนี่ยเพี่ย
ว้ายอันนี้คือไม่ <laughs> ตายแล้ว
มองหาเบิ่งอีกมัน้มีอีกอยู่ดอก
โอ ย โอ้ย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  นี่แม่คือขึ้นงามแท้ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นหมู่อยู่นี่นะ
เออนี่ มันกับหมู่เดียวกันนั่นแหละมาทางนี้เห็นไหม
ว้าย ตายแล้วพ่อแม่พี่น้องแมว คือว่าจังสั่น โชยโชยโชย โยโย่ พี่ทางดากข่อยพี่ เดี๋ยวดอกนึงเนี่ย ว่ามันสิมีเข้าไปอีกอยู่ติเอ่ย
นี่หาโลดอ่อนหาเข้าไป
ฮะ
นั่นหาเข้าไปพุ่นมีอีกมันเป็นหมู่มันเอาหาเข้าไปโลดมันหลายอยู่ เก็บเอา
สิหาเข้าไป
ไปอันดอก
สิหาเข้าไปจังได๋ล่ะยายมันเข้าไปได้อยู่ติ มันคือเป็นจังซี่
มองเข้าไป
มันมีฮอยคนย่างเข้าไปอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
มีอยู่แต่ว่าเขาก็ บ่เห็นไง
โอ้ยเห็ดเผิงเห็ดเผิงอันนี้มันเห็ดเผิงหยังเห็ดเผิงขาลายตัวนี้ อ๋อแต่มันเฒ่าแล้ว
เฮ็ดเพิ่งขาลายพี่ก็ได้อยู่ดอกนึง
มันเฒ่าแล้วมันเฒ่าแล้ว อันนี้เห็ดหยังนี่ เห็ดอะไรเนี่ย ฮะ
ไหน
พี่สมมึงเห็ดเผิงบ่นี่อ๋อเผิงขาลาย
เออเฮ็ดเพิ่งขาลายหัวดำ
เอาแม่ยายเจ้าเป็นผู้ข่อยบ่เอาเห็ดอย่างอื่นได้มื้อนี้ เพราะว่าเปิดคักเปิดแน่ <laughs> อิ่มคักอิ่มแหน่อิ่มเห็ดนะ
ฮะ
เอาหน่อยห้วย เนี่ย ดอกซ้ำนี้กำลังแกงแซ่บ มันบ่มีดอกนะอยู่ข้างในพี่ บ่น่าสิมี ก็ไม่น่าเชื่อ เก็บเอา โอ้ยตายแล้ว พี่ส้ม
เออเก็บเอา
นี่ โอ
มันกับ้หมู่เดียวกันนี่แหละ
มันขยาย มันเกิด
มันขยายไปเกิดไป้
เอ ย มึงน่ะ เจ้าเบิ่ง
อืม
ไปดอกเห็ด หาทำไม
อ้าว เฮ็ดพึ่งกระเทาแล้ว
ทิ่มหัวกระตา
ทิมหอดกระตาเอายันกระตาน้องหายถือมาให้ก่อน
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ มึงดอกเห็ด สิตั้งใจเก็บเอาแต่เห็ดเหลืองได้มื้อนี้บุญแล้ว
อืมตั้งใจเก็บเอา นี่หลายอยู่ดอก
แต่สิเก็บแบบงามๆเก็บแบบผู้ดี บ่หิวบ่หยาคือแต่กี้แล้วล่ะ
เก็บใจเย็นๆนั่นวะ
แบบว่าคือบ่ได้ซีเรียสแล้ววันต่อเห็นก็เก็บก็ได้ก็ดีเอื้อยเอิ้นไปถ่ายก็ถ่ายคลิปไปนำ <laughs>
อืม
แต่กี้นี่เป็น จั่งใดก็บ่รู้เก็บนี่ ย้านแต่ มาพ้อเห็ดอันนี้ เห็ดอันเพิ่งขาลาย ดอกเป็นตาฮักคักพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย คือเด็กน้อยนี่ อ้วนๆตุ๊ปูอยู่หัวลิ้นลิ้น
จักโมงจักยามแล้วพี่คือหิวข้าว
ว่าแม่นสิ9 โมงแล้วติเอื้อย
ที่ได้โทรหาลูกให้ลูกตากผ้าอีกคน
เอาเอื้อยมาเอาแหน่ห้วย ข้อยว่าข้อยบ่เก็บข้อยก็บ่เก็บอีหลีเด้อ
เอาเขาเก็บมาให้ในเปียง
ก็เก็บให้แล้วนี่ตัดขาให้อย่างดีอย่างงาม
เออ พี่ให้เดินเข้าไปเข้ามากับนี่ก็วิ่นแล้วเด่น
<laughs> ไปกินข้าวบ่แม่นเบาหวานขึ้นติ <laughs> เอาห้วย
เอาแม่นเบาหวานขึ้นเด้
ข้อยว่ามัน เบาหวานขึ้นตาลายตาหยังไปเอานี่แหมมึง ตาหักบ่
อืมตาหักมาตุโกอยู่นั่นพี่ก็ได้ดอกนึง
ก็คือพากันย่างเข้าป่าคือกันอยู่เขาก็ <laughs> ออกมามันคือได้หลายกว่าตู <laughs> โอ้นี่เด้ นั่น คุณ เฮาต้องมันต้องใจเย็นหาเห็ดอยู่นี่ ถ้าใจบ่เย็นก็บ่ได้กินมันล่ะ พี่นะ คุณสามดอกอยู่นำกัน
ได้บอกยายคุณนายลำดวนมาเอา
เห็ดอีหยังเต็มตู้เย็นอยู่ ปิดไว้
บ่อันเฮ็ดอันนั่นเฮ็ดเพิ่งเขาลัดของกินที่แล้วบอกเล่า
ป๊าดดอกงามดอกแข็ง ดอกงามจ้ะ ที่ไหน แถวนี้มีอีกบ่ เดินเข้าป่าหา ยุงก็หลายหลายตอมหน้าตอมตาวื่นๆอยู่ยุงก็ได้ บ่สิตอมอิหยังโพดหยังโพแท้บุ ย่างวนไปวนมาเลาะไปเลาะมาข้อยก็เห็นเห็ดอยู่ดี <laughs> เดินเห็ด กำลังสิพากันนั่นพักเช้ากินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้อง 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 9 นาฬิกาได้เวลารับประทานอาหาร อีหยัง เป็นหยังอยากหัวหยังกัน อยากหัวหยังกัน
เอาก็สิมากินข้าวมาเห็นเห็ด ถอดถุงมือแล้ว
<laughs>
ถอดถุงมือแล้วนี่เห็นบ่ มาเห็นเห็ด
สิกินข้าวเห็นเห็ดก็เลยได้เก็บเห็ด
เออ
<laughs> โอ้ยเนาะ
นี่ก็เห็ดแคมตลอด
เฮาสิกินอยู่หม้องนี้ติ
มองนี่ละ
เออเฮากินนี่ล่ะหม้องแดดๆนี่ล่ะ
บ่แม่นมีมดเด้อล่ะ
อืม
บ่มีดอก
หม้องจั่งซี้มันมักมีมด
บ่มีนะ
เอากินไสก็กินซั้น มาเชิญรับประทานอาหาร <laughs> ได้เวลารับประทานอาหารคือเขาว่ามีให้สมไปเหี่ยวอีกเด้อนะ
อืม
ลา
กินข้าวพี่น้อง
ลาลูกย่าง
เรากินกับกาแฟ
ขนม
อันตาก ตาขาน้ำเด้อลูกนั่นนั่นผัดเผ็ดไก่อยู่ใน
กำลังกินข้าวอยู่ในป่า
กระทะข้าวเหนียวอยู่มุมอยู่นั่นเด้อลูกเด้อ
กินข้าวในป่าเห็ด
เอามันแดดวันนี้มันแดดซะหาข้าวซักกระตาก
ปุ่นน่ะน่ากิน มีไก่มีข้าว
ดูว่าเขา ว่าดู
กินข้าวเลยจะบ่กินกาแฟแต่ละตอนบ่ายๆเห็นจังสิอยากแก้วมัน
เอามาชงกาแฟอันนี้อีหยังกาแฟหยัง
บูม
บูม
คอลลาเจนติ
อันนี้กาแฟ
ป๊าดพุ่นน่ะ
เป็นโอเคกาแฟ
โอเค coffee
แต่ว่าอันนี้มักอย่างหนึ่งมันปรับเปลี่ยนระบบขับถ่ายเฮา
กลมกลม
ย่า
กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว
มันเข้มดีพร้อมก่อนเนี่ยมันเข้มมันได้กินได้รสกาแฟ
ติว่าบ่ได้ยินว่ามันเข้ม <laughs> แต่ว่ามันเข้มเลยบอกว่ากินได้กาแฟมันเข้มดี <laughs> มันเข้มดี
มันเข้มมันเข้ม
อืม
เอาแม่ส่งให้แน่ห่วย
มันสิปรับเปลี่ยนแบบว่าพอกินกาแฟแล้วย่าต้องเข้าห้องน้ำก่อนจังซี้นะมันจะเข้าห้องน้ำทันทีเลยแต่ว่ามันบ่แม่น
จะถ่ายคลิปเด้อซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ เอากินแล้วเข้าห้องน้ำทันทีก่อนสิไปเข้าอยู่
บ่
ข่อยสิไปเข้าไสละบัดนี้
บ่มันปรับระบบของเฮาก่อนผู้ลางคนนี่ต้องกินเป็นอาทิตย์บ่
โอ้มันก็บ่เข้าทันทีดอกแม่นบ่ ฮอดบ้านก่อน
ผู้ลางคนต้องกินอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์มันค่อยสิปรับร่างกายเฮา
เฮ็ดฮอดบ้านก่อนเด้อ
ฮอดบ้านก่อนเด้อจั่งเข้าคัน
บ่ถ้าเฮากินตอนนี้บ่เข้าดอกแต่ว่า
อ๋อก็ปกติแม่นบ่
มันสิปรับธาตุเฮาก่อนบางคนก็กินอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยถึงจะเริ่มว่าเข้าที่ว่าเฮาต้องถ่ายหลังนี่เฮากินอันนี้แต่กินอันแรกบ่ถ่ายบ่เป็นหยัง
อืม ซิมเบิ่งกันน่ะแต่ว่ากินมาแต่บ้านแล้วเดะ
เอาจิเอา กินรถ
หนูกินกาแฟมาแต่บ้านน่ะ
มัน มักมันเข้มดีมันได้รสชาติกาแฟของพี่สมมันบ่เข้มเพราะว่าย่าเคยลองสองซอง
เอา เอาใส่ขยะ
นี่เด้ขยะตุ่มไปแล้ว
แล้วพี่สม มันบ่ถึงย่า <laughs> มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
บ่ถึง
เอายายข้อยคือเปิดบ่ได้เจ้าก็บ่เปิดให้แหน่เปียงเนาะ
ก็จริงอยู่แต่ว่า
โอ้ยเนาะ
ข้อยยังว่าสิถ่ายคลิปเนาะว่า ถ่าย
มีน้องสาวกับเขาคนเดียวก็ยังเนี่ยไม่ค่าตะกวง
<laughs> อิหยังนำเขา ให้เฮ็ดให้แหน่เถาะ พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ด มีแต่ดอกงามๆ
เนี่ยเขาเป็นใครคนชื่ออ่อนเนี่ย
<laughs> แม่ก็เป็นใครคนขี้อ่อน
ผู้ใด น้องโอมถามบ่
เออน้องออมน้องออม
เอาน้องออม
คนเล็ก มันดูคลิปไง
สามารถบังคับได้จังซี้นะ ก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้
น้อง
กินข้าวเรียบร้อยแล้วเอา เดินป่าหาเห็ดต่อ พ่อแม่พี่น้อง
น้องใส่นี่ให้เบิ่งยากมากเนี่ยเจ๊กอันนี้นะ
พากันนั่งกินข้าวเป็นชั่วโมง
ว่าแล้วว่าจะได้มา
<laughs> หลายกว่าเวลาเก็บเห็ดอีก
แล้ว
สรุปแล้วมาปิกนิกซื่อๆ
แมน กินทำไม
ถอดเสียเบิ่งถ้าเบิ่งได้โทรศัพท์
มากินข้าวป่ามาปิกนิกโทรศัพท์สิหลุดเสียเด้อ
ดูให้เบิ่งเด้อ
จะสิให้มันเสียเด้อ
เอาไว้จังสีร่องมึงแล้ว
มันจะได้ซื้อใหม่แล้ว มันหายไปแล้ว
สิมาย่างหาเห็ดทั้งมานำหาโทรศัพท์ตายคน ทางเรียก
เก็บของเก็บของ
เอ้าก็มีดมี
เดินต่อ รับประทาน
ปาดอันนั้นให้อ่อนดวงหนึ่งเจ้า
เออนั่นเลยอยู่ไว้ไหน
มีดไผ
มีดข่อยนี่แหละ
นี่อยู่ในตะกร้าตาข่อยนี่
อ๋อ มีดข่อยคือไปอยู่กับกระตาเจ้า
อันนั้นเด้อของเจ้าอันอยู่ในน้ำเห็ดนี่ของข่อย
ข่อยฮู้อยู่เพราะว่าของข่อยมันต้องเหลืองกว่าหมู่ของข่อยปานเฮ็ดหลาย
พี่ชมข่อยตัดออกเด้ของข่อยน่ะข่อยเอากรรไกรหนีบมามันบาน
ติเจ้าคือบ่หนีให้ข่อยแนวไง
ออกเก็บเห็ดต่อพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องไป
เอาข่อยก็หนีมาแตะเฮียนพุ่นละเนาะอยู่พี่ข่อยสิพกกรรไกรเฮ็ด
ตามดูเก็บเห็ดต่อ
เจ้าก็หนีมาแตะเฮียน
ออกมาทางพุ่น นั่นแสดงว่าเห็ดหลายอยู่ตรงนี้
เอาเฮาเว้าพื้นเขาเขาก็เว้าพื้นเฮาได้บาด
โอ้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ เอายืน <laughs> ใส่ถุงมืออยู่ต่อหน้าเห็ดแม่ <laughs> เบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ยืนอยู่ต่อหน้าเห็ดนี่แหม <laughs> คือบ่เห็นกำลังสิย่างเลยเด้วังหนึ่งน่ะ โอ้พี่เด ปาดมึง เว้ย ว่าเป็นดอกเดียว ปาดตายตายตายเบีย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาก็ปาดก็เป็นสะออนยี่หลีเด้อนี่มึงนี่เปียง ยืนอยู่นี่ก็ตาตั้งแท้แลอยู่นี่เนาะ <laughs> พี่สมก็ย่างหนีไปบางนึงนี่แหม่ย่างน้ำก้นกันไวๆนี่แหม่บ่เห็นแหม่ ปุ้ยปุ่นน่ะ เพียอีกดอกนึงน่ะ โอ้ยปุ่นน่ะ หลีอยู่ในอันโคนอันต้นไม้พี่ เพีย ตายแล้วตาย
โอ้ยหมาสีแม่มึงเอ้ยจามเลยจามดี
หลายคักอยู่นี่เฮ็ดนะ
เออมันหลายแล้วแหละจามมายุดอยู่นี่
จามบ่ สัญลักษณ์ของการเฮ็ดหลายพี่สมเราสิจามพอ คันมันมีเฮ็ดหลายนี่เราสิจามโลด สังเกตได้
แต่ว่าพวกจามยังมาท่านลื่นตาเห็นจักดอก
<laughs> แล้วเราก็ต้องย่างไปใกล้ๆหม่องแล้วจามนะ <laughs> เราได้กินเห็ด เห็ดอันนี้มันสิมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันเนาะ กลิ่นมันแห้งอยู่เด้ที่จริงขนาดเขาฝึกหมาให้มันดมกลิ่นมันยังได้เนาะ ฝรั่งไหม
แต่ว่าเข้าเจ้าผู้เข้าเจ้าอัน จำดีเข้าเจ้าก็ได้กินอีหลีได้ผู้ชม
แม่นอยู่
เจ้าได้กินเห็ดอีหลีค่ะ ฝรั่งผู้ลังคนนะเข้าเจ้าบอกเลยว่าเข้าเจ้าได้กินเห็ดอีหลีเขาเจ้ายังดี
เพื่อนบ้านหนูนั่นเด้เรามีหมาเราฝึกมันน่ะ เราว่ายามมันได้กินเห็ดเหลืองมันสิแล่นไปได้หม่องจุดที่มันมีน่ะ
แม่นเฮาสำบายเลยยังว่าเข้าเจ้าส่วนมากเข้าเจ้าขอฟังเข้าเจ้า หาเห็ดซอยกันผู้อ่อนมันบ่ไปไสทุกคน
เอามึงเกินมึงแน่พ่อบักกุ้มพุ่นน่ะ
โอ้ยมึงดู
มึงเจ้าเบิ่ง
มันได้หมู่นึงเลยนะพี่สุ
พี่สมก็อยู่หม่องนี้ละวังนึงนั่นน่ะ ใส่ถุงมืออยู่ไวๆอยู่แถวนี้ละ
ถ้าเห็นมีแต่ดอกงามๆอย่างนี้
ตาย ดอกงามคักมึง ไป
ต้องวนผู้ชม วนมันอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่า
อ๋อ
เนี่ยก็เฮ็ดจังซั่นล่ะเวลายายเห็นดอกเพิ่นน่ะ
เอาเว้าก็เว้าซะหนังไก่ชิ้นนี้ยังบ่ทันได้กินอยู่เดะ <laughs> บ่กินข้าวเหลือหนังไก่อยู่ชิ้นหนึ่งก็บ่กินให้มันเบิดย้านอ้วนชิ้นสุดท้ายนี่
เพิ่งจะย่านอ้วน
<laughs>
จะสิเบิดถุงแล้วบ่อ้อย
เอาใส่กระตามานำนี่ นายแท้ บ่เห็นดอกเดียวเด้พี่ยาบางหนึ่งนั่น
ถ้าเห็นน่ะมันดอกใหญ่อยู่ได้อ่อนเนาะ
เอาเห็นเหลืองๆก็เลยว่าเอาอีหยังนั่นคือเป็นนูนๆเพิ่นว่า
เขาบ่ยืนใส่ถุงมือหันบ่เห็นจ้อย
บ่ยืนใส่ถุงมือบัดนี้จังใดตาจังใดแนมไปพ้อ โอ้วาสนาคนนี่เนาะเขาว่า
นั่นล่ะยังว่าแต่มันสิเป็นของเฮาน่ะ
มันก็เป็น
ใจมันก็เห็น
แม่น
มันคนงานผ่านไปสองคนสามคนก็เห็นนี่
ว่าคนย่างเป็นร้อยเขาบ่เห็นก็มีคือว่าล่ะ
เขาก็บ่แม่นว่าย่างมันต้มกันเบิดเนาะก็เขาคนละซอยอยู่
อืม อืม
น่ะเห็นบ่ น่ะเห็นบ่
พ้ออีกแล้วเห็นบ่
เขาบอกมันอยู่แถวนี้มันคือคำมันนี่หมู่มันอยู่แถวนี้อยู่นำกัน
มันมีอยู่ร่มน่ะ น่ะเห็นบ่กระดอกงามอยู่แถวที่เห็น
เออมันสิพ้อดอกแบบนี้ล่ะ
แม่นถ้าเฮาเห็นน่ะมันสิพ้อดอกใหญ่
พี่ยาเห็นบ่นั่นนั่นเก็บเอานั่น
ใช่ล่ะเอาพี่บ่เห็นเด้มึงเนาะ
ข้างเจ้านั่นเออ
นั่นเห็นบ่อันนึงอ่อนเห็นบ่มันยังอยู่ใกล้ๆกัน
เห็นไปเห็นไป ถ้ามันมีมันสิเป็นจั่งซั้นมันสิอยู่นำกัน
มันกำลังแซ่บเนาะรุ่นนี้เนาะอ่อนเนาะ
รุ่นนี้แม่นกำลัง
กำลังกรุบกริบเลย
คันรุ่นบานคักๆก็บ่อั่นแซ่บปานใดเดะ
บ่รุ่นเฒ่าคักๆบ่แซ่บเลยแต่ว่าเฒ่าน่ะซุปแซ่บอยู่อ่อน
เฒ่าคักๆเฒ่าๆนั่นต้องเอาไปตำซุปบ้านเรา
ซุปแซ่บอยู่แต่ว่าเอาไปถ้าผัดเนยผัดหยังต้องรุ่นนี้
อืม
ค่อยแซ่บกรอบดีกรุบๆ เอาเบิ่งดูพี่เหยียบเห็ดบ่ โอ้
แม่น
ยเบิ่งดูเหยียบคักเหยียบแน่อ่อน
แบนเลยแม่นบ่
พุ่นน่ะ
ว้ายแต่เสียดายแท้
พุ่นน่ะเบิ่งดู
อ๋อ
เหยียบแบนอีหลี
มึง ติดดินแอดแปดเลยเจ้า
สองดอกบักใหญ่ไปเห็นดอกนั่นนี่
มันบ่เห็นก็ยังว่า
เอาขนาดย่าง นี่ยังว่าไปนี่ยังบ่เห็นอยู่โอ้เสียดายเอาเอามาเหยียบบ่
เอาไปพี่เด้เหลืองอ้อยๆอยู่นี่ โอ้ย เหลืองอ้อยๆอยู่นี่ นี่นะนี่นะ ดอกใหญ่ๆเลย อ๋อมันกำลังดอกใหญ่ มีแต่รุ่นนี้เลย ป๊าดดอกนี้คืองามแท้ โอ้ยมึงมันอยู่นำกัน สวยงามค่ะ สวยงาม ดอกใหญ่ดอกโตดอกงาม โอ้ย แข็งดีพร้อมเลยนี่ ทั้งแข็งทั้งสวยทั้งไม่มีฝุ่น ปิดดูมัน
พี่ก็เลยบอกพี่เต๋อเธอบ่มีลูกมีเมียเธอมาเซ็นให้ฉันเด้งแบบเป็นเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งอะนะ
เออเออ
เออมาเซ็นให้ฉันเด้งพี่เต๋อ ทำไมเธอต้องเอาคนอื่นมาเซ็น
<laughs> เออเห็ดเผิ่งขาลายอะ มันเฒ่าไปนี่ เออ เอาให้ทายนั่นเลยนั่นเอามาโชว์มันกันนะไปเอ้ย ดอกงามค่ะ
นี่ก็ดอกงาม
นี่อยู่นี่ก็งามคือกันเบิ่งหมู่มันเด้นี่เนาะ
มันเป็นหมู่เดียวกัน
มันอยู่นำใกล้ๆกันนี่ โอ้ยอันนี้ก็โอ้ย 2-3 ดอกพุ่นตัวพี่สมนี่
นู่นไหนยากก็เก็บเอาเก็บเอาอยู่
โอ้ยพุ่นน่ะมึงนี่ แต่เหลือใจดอกเห็ด หนูเก็บไปหนูบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้บัดนี้สามีได้เป็นผู้เฮ็ด
โอ้ก็ดีตายมันสิ
ฮะเราก็เอาไปเราอยากได้เนาะเราว่าบ่ให้หนูเก็บเห็ดแนวอื่นเอาเห็ดอันนี้ละ เอากินเนาะ ก็เห็ดแนวอื่นเราบ่กินแม่เราก็เก็บ แช่แข็ง เราก็ไปเป็นคนไปผัดอิหยังก่อ ไปสลบเฮ็ดให้มันอิหยังก่อแล้วก็เฮ็ดแพ็คใส่ถุงเป็นถุงเป็นถุงพอเฮ็ดกินนี่ เอาใส่ซองแข็งไว้เพราะว่าถ้ากินหน้าหนาว ปิดหลุมมันไว้ ดอกงามค่ะ ไว้แถวนี้มีอีกบ่นี่ อ๋อพี่เดดอกหนึ่งอ่ะ นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง จกเอาให้มันได้หมด ซุ่มหมดแซงมัน มีอีกอยู่บ่แถวนี้ โอ้ยเขาเจ้าว่ามันมีไปหมดเด้ อันยามมันขึ้น เราต้องเบิ่งดีๆหาดูดีๆกินข้าวอิ่มแล้วตาก็เริ่มบ่ดีแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่ พ้ออีกแล้ว ดอกงาม ห้อยคนเอาไปแล้ว ได้ขุดได้หยังเอาปานนี้หยังได้เฮ็ดก็ได้โอ้ย ได้ขุดได้ก้นเอามันอ้วน ดอกอ้วนดอกงาม จะพากันได้เก็บแต่ดอกใหญ่ๆในช่วงนี้ ที่ดอกเห็ด นี่ดอกนี่ ถมมันไว้นะเจ๊ พอแต่ดอกใหญ่ๆแม่พี่สม
เอาดอกใหญ่ๆติ
พอแต่ดอกใหญ่ๆ
อ้วนบอกอย่าไปเก็บเอาดอกหน่อยเด้อเอาดอกใหญ่ๆ
บ่แต่มันก็พอแต่ดอกใหญ่อีหลีตอนนี้
เออ
มันออก มันได้เวลาใหญ่มันแล้ว
ไม่เวลาใหญ่
พ่อเฮ็ดอันเฮ็ดอันนี้มันยังแข็งอยู่บ่นี่ มันเจ้าสิเอาบ่นี่ เฮ็ดหนานวลมันแข็งอยู่ตัวนี่ ว่ามันบ่แข็ง พุ่นน่ะพี่นึกพี่สมเมืองพุ่นเฮ็ดหนานวล ผู้เอาเฮ็ดหนานวลนี่นะ อ๋อดอกนี่มันเละแล้ว ไม่ได้แล้ว เห็ดหน้านวลหรือเห็ดปวกฝรั่ง ถ้าไปปลูกต้นน่ะนั่นพี่สมถ้ามีทุนเนาะมีที ปลูกต้นยางนาน่ะแหม
ปลูกไว้ร่มหน้าอยู่ลูกพี่เองปล่อยแตะงัวกินของพี่อยู่นี่
เนี่ย
พี่กิน
หนูคือเห็นเขาเจ้าพากันไปเฮ็ดไว้หลายแท้เดี๋ยวนี้
ปลูกยางหน้าก็เฮ็ดอ่ะ
เอิ้นเฮ็ดอันอีหยังก็บ้านเล่นละโงกบ่เฮาหยัง
เฮ็ดละงู
พี่สมเบิ่งดอกอันนี้นี่ มาเก็บอันนี้ เอา
เฮ็ดแดง
นี่แม่นี่แม่ดอกใหญ่ใหญ่งามงาม
เฮ็ดแดง
เฮ็ดหน้านวลนี่เด้หมู่เจ้าว่าเจ้าเอาหมดเนาะ
เอาหมดละ
เนี่ยมึงดอกนี่แข็งๆอะมันแข็งบ่บ่
บ่แข็งบ่ดอก
โอ้มันเละแล้ว
นิ่ม นิ่ม
แต่จะหันหลังมาก็พอเห็ดเหลืองเห็นไปน่ะ หมู่หนึ่ง เห็นบ่ ปิดไว้ จื้อไว้ปักธงไว้มื้ออื่นมาเก็บเอา
สักตัว
<laughs> ให้มันใหญ่ ปักธงไว้มามื้ออื่นจื้อบ่ได้ซ้ำ
ซื้อได้อยู่
ซื้อได้น้อกูไปเก็บ
ตอนนี้มันจะป่าเฮ็ดแล้วโอ้ยวินน่ะ
พี่สมเป็นคือหนูเลย เป็น